น้องนโมมาทำอะไรครับวันนี้
มาเจาะแป๊บครับ
ไหนมีอุปกรณ์อะไรบ้าง สว่าน แล้วก็ดอกโฮซอ แล้วก็วาล์วนะครับ เจาะท่อ พี วี ซี ใส่ ใส่ไอ้นี่นะครับใส่ท่อนี้ นี่นะครับท่อนี้เลยนะครับ เราจะเอาสายเส้นนี้นะครับไปต่อกับตรงนั้นนะครับ โอเค เรามาเจาะกันเลยนะครับ เจาะให้มันอยู่ตรงกลางให้มันอยู่ตรงกลาง อ่ะ ประมาณนั้นแหละเอาเจาะเลย
คือว่าเขา
อ่ะเดี๋ยวก่อน จับไอ้นี่ไว้ได้จับจับท่อไว้ เอาลงไปอีกขยับลงไปอีกนิดนึงอ่าประมาณนี้อ่าขยับมือต่ำลงนิดนึง อ่าโอเค อ่าเจาะเลยครับ กดเข้าไปอีกนิดนึงกดมือเข้าไปอีกนิดนึงให้มันหมุนเร็วกว่านั้นอีก อ่าให้หมุนเร็วกว่านั้นอีก อ่า ค่อยๆกดเดี๋ยวน้ำมันจะออกมา ตัวนี้ต้องประคองไว้ดีๆอย่าให้ท่อมันอันนี้ อ่าเจาะไปเรื่อยๆหมุนอีก นี่กดเข้าไปอีกหน่อยนึง เอา เอาพ่อค่อยๆค่อยๆนั่นเห็นป่ะตัวนั้นมันสิหลุดออกเจาะขาดเรียบร้อย เสร็จแล้วก็เอาลูกยางใส่นะครับ เอาลูกยางใส่เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เอาวาล์วมาใส่เอาใส่ด้านไหนเอามาดูสิ
นั่นนี่ครับ
อ่ามันจะมีบากสองด้านนะครับเนี่ยมีบากสองด้าน ด้านซ้ายมือนะครับเนี่ยด้านนี้ก็คือเอาสายมาเสียบ ด้านนี้ก็เราก็เสียบเข้าไปในนี้นะครับเสียบเข้าไปในท่อเพราะว่ามันจะลงล็อกตรงนี้พอดีนะครับเนี่ยมันก็จะล็อกตรงนี้ ส่วนด้านนี้เราก็ไปล็อกสายนะครับ เราเสียบเข้าไป หมุนหมุนนิดนึง อ่าหมุนหมุนนิดนึง หมุนเข้าไปจนสุดล็อก หมุนเข้าไปอีกครับอ่าเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เอาปิดก๊อกปิดได้ไหม โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดสายออกมานะครับตัดครึ่งตอนนี้เราสายเราประมาณร้อยเมตรนะครับ ตัดครึ่ง อ่าเสร็จแล้วเอาอีกด้านหนึ่งดึงกลับมานิดนึง อ่าครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เราก็จะเอาสาย พี อี ตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปมามาดูใกล้ๆนะครับ อ่าแพนกล้องเข้ามาใกล้ๆ ตัวนี้เราก็ ดันวาล์ว อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้สุด นะครับ อันนี้คือ งานเสาร์นี้นะครับ